นั่นแหละเอาหน้าออกมาอย่างนี้
สวัสดีค่ะ ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
ฟ้าครับ
หงฟ้าจากฟาร์มไหนคะ
แสงล้ำฟาร์มครับ
แสงรักฟาร์ม
แสงล้ำครับ
ลูกตัวไหนคะ
แดงกาฬสินธุ์ครับพี่
แม่สายไหน
แดงกาฬสินธุ์ครับ
นายกวิชาญคะรุ่นนี้ลูกนายก
ลูกแดงกาฬสินธุ์
อยู่เยอะเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะ พ่อเขาแดงกาฬสินธุ์แม่ล่ะคะ แม่หนึ่งนคร โอเค โอ้โห อันนี้ทีมงานใช่ไหมคะ กองเชียร์ วันนี้เอาวัวมากี่ตัวคะ ตัวเดียว โอ้ ช่วยกันลุ้นนะคะ ตัวนี้เป็นวัวที่สวยอีกตัวหนึ่งนะคะ
ทองแท้ ไปละสามฝั่งเนี้ย หมอติดอันนี้ไม่มีผลต่อคะแนนนะ
ฝากติดตามพัฒนาการน้องด้วยค่ะ
ทองแท้ไปละสามไม่มีผลต่อคะแนนนะคะ